คนไทยนี่เองนี่แหละที่ทำให้ ฝรั่งที่เขาเข้ามาอยู่กับบ้านเราเนี่ยเหิมเกิมไงไอ้เรื่องแบบนี้คุณน่ะโง่ไม่ควรพูดด้วย คุณอาจจะต้องถูกยกเลิกวีซ่า นั้นเขาก็ไปดูดิว่าคุณขอวีซ่าอะไรมาธุรกิจเขาขอปีต่อปี และที่สำคัญที่สุดเนี่ยบาปกรรมที่มึงทำอ่ะวีซ่านี่จะครบวันที่สิบสามมีนานี่และมึงก็เตรียมตัวได้เลยหกเหรียญเดินอากาศออกต่างประเทศแน่นอน คนต่างชาติที่มาลงทุนและมีอำนาจวาสนา มันมีคนอยู่เบื้องหลังหมดแหละแต่ไม่ใช่เรื่องตำรวจอย่างเดียว มันมีทุกองค์กรทุกหน่วย
จากกรณีที่แพทย์หญิงธารดาวหรือว่าหมอปายนะคะได้เข้าแจ้งความดำเนินคดีกับนายเดวิดสัญชาติสวิตเซอร์แลนด์อายุ สี่สิบห้า ปีข้อหาทำร้ายร่างกายเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาจนเกิดกระแสการขับไล่นายเดวิดออกจากพื้นที่ต่อมาผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตและผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตค่ะได้ทำหนังสือถึงตม.ขอให้พิจารณาดำเนินการเพิกถอนวีซ่าของนายเดวิดโดยเกี่ยวกับเรื่องนี้เมื่อวันที่ สี่ มีนาคมที่ผ่านมานะคะทางด้านของพลตำรวจตรีวิชัย สังข์ประไพหรือว่าผู้การแต้มก็ได้มีการออกมาวิเคราะห์เดือดนะคะหลังมีชาวเน็ตถามว่าเชื่อรองผู้ว่าภูเก็ตไหมว่าภูเก็ตไม่มีมาเฟียซึ่งทางด้านของผู้การแต้มได้ตอบไปว่าไม่เชื่อหรอกครับเดี๋ยวผมจะพูดเรื่องนี้จริงๆแล้วองค์กรที่ไม่ถูกต้องมันมีอยู่ที่ภูเก็ตหลายรูปแบบมากเพียงแต่มันยังไม่มีเรื่องพอไม่มีเรื่องเนี่ยก็ซุกอยู่ใต้พรมพอมีเรื่องทีก็ออกมาฉะนั้นแหล่งท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นภูเก็ตพัทยาเชียงใหม่หรืออะไรต่างๆที่มีการท่องเที่ยวถ้าเป็นนักธุรกิจคนต่างชาติที่มาลงทุนและมีอำนาจวาสนามันมีคนอยู่เบื้องหลังหมดแหละคนช่วยหมดแหละแต่ไม่ใช่แค่เรื่องตำรวจอย่างเดียวมันมีทุกองค์กรทุกหน่วยที่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนอย่างธุรกิจของเดวิดทำไมถึงได้เปิดได้เดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังพอบอกแล้วคุณจะได้รู้ว่าเรื่องนี้มันขึ้นอยู่ที่ใครทำไมถึงปล่อยได้นี่แหละคือสิ่งที่มันไม่ถูกต้องมันซุกอยู่ใต้พรมแล้ววันนี้ผมยังชื่นใจที่ผบ.ตร.สั่งให้ตำรวจสอบธุรกิจทั้งหมดที่ชาวต่างชาติเข้ามาทำว่าถูกต้องหรือไม่และที่สำคัญที่สุดบางอย่างที่คนต่างชาติมาแย่งอาชีพของคนไทยและบางอย่างอาชีพอาชีพนั้นต้องห้ามเอาไว้ที่มีไว้สำหรับคนไทยมึงอย่างมาทำแล้วมึงปล่อยกันมาได้ยังไงอันนี้ผบ.สั่งถูกคุณไม่ต้องอะไรหรอกเอาถนนเข้าสารแล้วการริมถนนนะขายบงขายเบียร์ไม่ใช่คนไทยสักคนซึ่งอาชีพแบบนี้มันต้องเป็นคนไทยถึงแม้ว่าคนไทยจะขี้เกียจไม่อยากทำงานแต่มันก็ไม่ใช่ถามว่ามันขายได้ไหมถ้าไม่มีมาเฟียหรือว่าลูกพี่หนุนหลังมันจะขายได้ไหมอย่างเนี้ยเดี๋ยวจะพูดกันก่อนที่ท่านค่ะจะได้ตอบคำถามจากคอมเมนต์ทางบ้านนะคะที่พิมพ์เข้าไปว่าฝรั่งก่อนที่ท่านค่ะจะตอบคำถามจากคอมเมนต์ทางบ้านที่พิมพ์เข้าไปนะคะว่าฝรั่งเนี่ยหาเมียคนไทยเอาไว้ทำธุรกิจโดยผู้การแต้มค่ะก็ได้ตอบคอมเมนต์ดังกล่าวไปว่าก็จริงอย่างที่พูดเมียคนไทยเองอ่ะบางคนเราก็ต้องรู้บางคนมาจากสภาพยังไงเราไม่ได้ดูถูกเขา ไม่ได้ว่าคนนี้นะครับแต่ว่าพอหลังจากที่แต่งงานยกฐานะเป็นเมียชาวต่างชาติเริ่มมีฐานะแล้วเนี่ยก็ลืมตัวไม่เกรงกลัวกฎหมายเริ่มคบคนใหญ่คนโตแล้วก็แผ่อิทธิพลคนไทยเองนี่แหละที่ทำให้ฝรั่งเขาเข้ามาเหิมเกิมเขารู้ช่องแล้วแล้วผมว่าเรื่องนี้ที่สำคัญที่มีเรื่องเนี่ยก็เพราะว่าภรรยาด้วยที่ไม่ได้อยู่ในกรอบในกฎในเกณฑ์ถ้าเราเป็นภรรยาที่ดีเรื่องแบบนี้ตัวภรรยาเองเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่าสามีมีพฤติกรรมยังไงเป็นคนโมโหร้ายยังไงก็ต้องฟังว่าเรื่องแบบนี้เพ้อเผลอนะผัวตัวเองเนี่ยเป็นคนผิดก็ต้องห้ามปรามหรือก็ขอโทษน้องเขาแค่นี้ก็จบแล้วพอขอโทษเสร็จแล้วไอ้ที่อ้างว่าหกล้มลื่นเขาก็รับฟังได้แต่นี่มึงไปด่าเขาอีกแล้วมึงจะมาบอกว่าเขาลื่นแล้วยังมาบอกอีกว่าไม่รู้ว่าเขาเป็นหมอไม่รู้ว่าเป็นคนไทยถ้ารู้ว่าเป็นหมอก็จะเชิญมานั่งกินกาแฟแสดงว่าแบ่งชนชั้นนี่และถ้าเกิดว่าไม่ใช่หมอไม่ใช่คนไทยมึงก็จะเตะคนทั่วโลกที่มานั่งตรงนี้ได้สิมันไม่ได้ไงการคิดแบบนี้ตรรกะแบบนี้เราก็รับกันไม่ได้อยู่แล้วไอ้เรื่องแบบนี้คุณน่ะโง่ไม่ควรพูดด้วยซ้ำคือเราต้องเห็นว่าศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เนี่ยมันมีเท่ากันไม่ว่าชนชาติไหนก็ถือว่ามีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เท่ากันแต่คุณจะคบหรือว่าไม่คบก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่การที่คุณจะใช้กำลังทำร้ายเขาเพราะว่าเขาไม่ใช่คนไทยโดยเอาศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์มาย่ำยีมันไม่ใช่อย่างนี้บ่งบอกเลยว่าในจิตใจของคุณเนี่ยมันไม่งามเพอเผลอมีเรื่องครั้งนี้เป็นเพราะคุณด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้ผมไม่ได้ใส่ร้ายนะผมวิเคราะห์ตามหลักการเพราะว่าดูจากคำให้การของหมอแล้วตอนเห็นภรรยาเดินมานี่ดีใจว่าเดี๋ยวเรื่องมันจะจบแต่พอมาพูดคุยหงายท้องเลยเรื่องหนักขึ้นกว่าเก่าวันนี้ผมได้รู้ว่าฝรั่งเนี่ยพิการทั้งตีนและขาพิการทั้งใจและพิการทางสมองด้วยเพราะว่าคนที่มีสมองเนี่ยเขาไม่ทำกันแบบนี้คุณผิดแน่นอนเรื่องทำร้ายร่างกายเพราะว่าถ้าคุณกระทำความผิดคุณอาจจะต้องถูกยกเลิกวีซ่าอันนี้แหละที่จะบอกว่าถ้าคุณคิดเป็นสมองไม่ได้พิการคุณต้องคิดว่าวันหนึ่งถ้าคุณทำแบบนี้มันจะเป็นแบบนี้เขาก็จะไปดูว่าคุณเนี่ยขอวีซ่าอะไรมาเท่าที่รู้เนี่ยขอวีซ่าธุรกิจเขาขอกันปีต่อปีนะและที่สำคัญที่สุดเนี่ยบาปกรรมที่มึงทำวีซ่าจะครบวันที่สิบสามมีนานี้แล้วแล้วมึงก็เตรียมตัวได้เลยระหกระเหินเดินอากาศออกต่างประเทศแน่นอนเพราะว่าหลังจากที่ศาลตัดสินเขาต้องยกเลิกวีซ่าแล้วเขาก็จะเอาไปอยู่ห้องขังเพื่อที่จะเนรเทศออกนอกประเทศไทยไปแล้วพอออกไปนอกประเทศแล้วคุณก็จะเข้ามายากเพราะว่ามีแบ็คลิสต์อยู่แล้วล่าสุดค่ะท่านผู้ชมเมื่อวานก่อนนะคะก็คือวันที่เจ็ดมีนาคมพันตำรวจเอกปริญญากลิ่นเกษรรองผู้บังคับการตมหนึ่งในฐานะรองโฆษกสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะคะได้เปิดเผยว่าจากกรณีที่แพทย์หญิงเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับนายเดวิดชาวสวิตเซอร์แลนด์ข้อหาทำร้ายร่างกายเมื่อคืนวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ตามที่ปรากฏเป็นข่าวจนเกิดกระแสการขับไล่นายเดวิดออกนอกพื้นที่และต่อมาผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตรวมไปถึงผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตได้ทำหนังสือถึงตม.
ขอให้พิจารณาดำเนินการเพิกถอนวีซ่าของนายเดวิดนั้นพลตำรวจตรีทรงโปรดได้ลงนามอนุมัติเพิกถอนวีซ่าของนายเดวิดตามที่ตม.จังหวัดภูเก็ตเสนอแล้วโดยเห็นว่าการกระทำของนายเดวิดมีพฤติกรรมที่เป็นอันน่าเชื่อว่าเป็นบุคคลที่เป็นภัยต่อสังคมหรือจะก่อเหตุร้ายให้เกิดอันตรายต่อความสงบสุขและความเรียบร้อยของประชาชนซึ่งเข้าเงื่อนไขพรบคนเข้าเมืองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ตามพฤติการได้รับการยืนยันเป็นลายลักษณ์อักษรจากผู้ว่าราชการจังหวัดและผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตหลังจากนี้ตม.จังหวัดภูเก็ตจะทำหนังสือแจ้งให้เจ้าตัวทราบและทำการควบคุมตัวไปยังห้องกักตม.จังหวัดภูเก็ตอย่างไรก็ตามนายเดวิดอยู่ในระหว่างการต่อสู้คดีกรณีทำร้ายร่างกายยังสามารถใช้สิทธิประกันตัวเพื่อออกมาต่อสู้คดีจนกว่าคดีจะถึงที่สุดโดยระหว่างนี้นายเดวิดค่ะจะต้องมารายงานตัวตามเงื่อนไขการประกันตัวที่กำหนดและเมื่อคดีความสิ้นสุดลงแล้วศาลมีคำพิพากษาถึงที่สุดนายเดวิดจะต้องถูกควบคุมตัวส่งมาที่ตม.เพื่อที่จะทำการผลักดันออกนอกประเทศต่อไปและจะถูกขึ้นแบล็คลิสต์นะคะไม่สามารถเดินทางกลับมาในประเทศไทยได้อีกท่านผู้ชมคะก็เรียกได้ว่าเป็นคดีที่ทำเอาคนไทยเนี่ยร้อนใจกันทั้งประเทศกับการทำงานของหน่วยงานบ้านเรานะคะที่ปล่อยให้ชาวต่างชาติมาละเมิดสิทธิ์ของคนไทยและก่อเรื่องวุ่นวายสุดกร่างทำร้ายคนไทยได้ขนาดนี้เพราะว่ามีอิทธิพลหนุนหลังเรื่องเหล่านี้จะเป็นอย่างไรต่อในเมื่อวีซ่าถูกเพิกถอนแล้วจะถูกส่งตัวออกนอกประเทศได้หรือไม่เมื่อไหร่อย่างไรนะคะคงต้องรอติดตามกันค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube Channel TOP DARA และแพลตฟอร์มอื่นๆของ TOP DARA นะคะ